เฮ้ยฮานาลาเฮีย ไฮซาโกนาเมกาช่วยเจ๊จับมาเนาะ
การตกจริงน่ะถึงว่าเสียงประทัดจะดังแต่ก็ไม่ดังเท่ากับหัวใจของผมที่บักรักของอยู่อะครับ
เออมันดังว่าไงนะ
ว่าไอ้นี่ว่าไอ้นี่ว่าไอ้นี่
是哪种口味？还是我的宝贝？
ตุ้ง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 โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหนะครับตุ้งแช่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 
ฉันอยู่ที่นี่มาเก้าสิบกว่าปีแล้วฉันกล้าปี
มีไหม
ฉันเคยเล่น
แต่เขามีบั้งไฟนะมีอะไร
มีอะไรก็รู้ทั้งนั้นแหละอย่ามาพูดกับยายเลยว่าไปทำงานไปทำงาน
เขาของไหนไหม
โอ้ไป
โดนเก้าอี้ฟาด อย่ามาทะลึ่งกับกูนะ
อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้ออย่ามาทะลึ่งกับกู
เย่
จิงเจียอยู่อีกจิงนี่หัวใจ
จิงหัวใจ
สบายดีไหม
สบายอีหลี
มึงคงภาคไหน
คงจริงไงคงคงจริง
คงจริงมีอีหลีด้วยเหรอ
เป็นคงจริงภาคตองใต้เพราะวันนี้เป็นวังจริงไงวังตกจริง
วันนี้เรามาอยู่ที่งานตกจริงที่นครสวรรค์
เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูงานตกจริงหน่อยเพราะว่างานนี้เห็นลือนี่เป็นคงจักร
อ่าอ้วเป็นคงจักร
เป็นคงจักรจากงาน
จัดดอกไม้อ่ะขายทำธุรกิจนะ
ไปดูข้างในเดี๋ยวว่างานเป็นยังไงบ้างชิงเจียยูอีชิงหัวชาย
ไม่ใช่
ไงนี่เป็นคนจริงไหมครับ
เป็น
อ๋อเป็นเป็นลูกครึ่งหรือว่าเป็นคนจริงเลย
ลูกคนจริงค่ะ
เป็นคนจริงแท้ปักคนจริงหน่อยครับพูดในเรื่องของแบบว่าเป็นภาษาจริงอะครับ
ต้องเจ๊เก่ง
อ๋อ
เป็นนะพูดจีนอย่างนั้นไม่ได้
อ๋อ
แต่ได้อย่าพูดไทย
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูด
อ่ะสองสองสอง
เดี๋ยวพูดตามผมที่จีหน้าหมอ
ที่จีน่าหมอ
สามโมกาดี
สามโมกาเด้
เจเด็กเจจ่ามอกา
เจเด็กมองกา
มาลายมองไหน
มาได้มองไหน
มองไหนมาดี
มองไหนมาดีไม่ใช่ภาษาจีนแล้วภาษาเวียดนามแล้ว
อ๋อ จังผิดจังผิดโอ้ยตากล้องกู
มึงถามกูถามว่าคือตากล้องมึงต้องมึงต้องทามันด้วยเหรอมึงเป็นตากล้อง
แต่งทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงแต่งทำไม
เอาเข้าจริงเลยครับไม่ได้อยากแต่งหรอกอยู่ๆแต่งหน้ากันอยู่มีคนเอาแป้งมาเริ่มเป็นตากล้องกูก็ต้องแต่งอีก
ขอหนึ่งคำได้ไหม
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อันนี้คงมาจากใจแหละ ปีนิวเยีย
นี่เขาตักวิธีกันด้วยลองลองถามให้เราว่าถามแบบสาระเลยนะทำไมต้องจัดโต๊ะพิธีเพราะอะไร
เออเพราะอะไร
อ่าแล้วไปถามความรู้หน่อย สวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
แม่อะไร
ชื่อคนแม่น่ะทำไมต้องตัดโต๊ะจีนเพราะอะไรงานตรุษจีน
อ๋อรับเจ้าค่ะ
บางคนนี่งงทำไมต้องตัดจัดเพราะอะไรต้องมีมังกรมาแห่ข้างในในในร้านด้วยอะไรด้วย
มังกรขายบ้านขายต้องมีความดีความรวย
อ๋อสร้างความเป็นสิริมงคล
งานนี้คือแบบครั้งแรกจัดในปีพศอะไรวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร
อ่า
ตั้งแต่เมื่อร้อยกว่าปีแล้ว
อ่า
อ่ะ
มึงถามเขาหรือว่า อยากได้ความรู้จากเขาเนี่ย
เผื่อแม่เขาจะรู้
เขารู้
รู้ไหมสรุปพศอะไรเอางั้นไปเถอะ
สวัสดีครับคุณยายไปไหนครับ
ไปไหนครับ
อ๋อไปนู่น
งานตรุษจีนเนี่ยมังกรอยู่ตรงไหน
ไองานกระบวงเนี่ยมันต้องสมมติว่ามังกรเนี่ยมาหรือยัง
มานั่งอะไรบนรถกู
อ๋อเพิ่งออกมาจากบ้านเลยได้ขบวนมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงเลี้ยวโค้งมา
อันนี้ไปไหนต่อ
ไปส่งของมาใช่ไหม
ไปไม่ได้เขาปิดกัน
ไปไม่ได้
จบแล้ว
งั้นลงสิมึงจะขึ้นทำไมให้ป้าเขาไปดีกว่า
อุ้ยนี่เขาเรียกว่าอะไรนะแปะแปะยิ้ม
แปะยิ้มแปะยิ้ม
ขอไปถามแปะยิ้มหน่อยว่าทำไมเขาต้องเป็นแปะยิ้มสวัสดีครับขอขออนุญาตขายรายการหน่อยนะครับเออเอออยากเอาเอาไม่ต้องใส่หัวสอนสอนวิธีการใส่หัวได้ไหมฮะใส่หัวก่อน
อ๋อเขิน
อ๋อเขิน
เขิน
เอาปิดตาปิดตา
อ๋อ
มีมีมีท่าไหนครับนอกจากปิดตาจับจับจับเหล็กดัดฟันแล้วก็
I love you
อ่ามีไอ้นี่ฮะลองลองสอนสอนสักหน่อยสักครั้งเดียวแล้วก็เดี๋ยวทำตามเลย
นะแปะยิ้ม
อ่าอ๋อ
อันนี้คือท่าอะไรนะ
อ๋อแบบไอ้นี่ไงเรือหางยาวอ่ะ
อ๋อมาเลยเหรอมาเลยเหรอ
มาเลยใช่ใช่
อ๋อคือทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
อะไรก็ได้ เพื่ออะไรวะเนี่ยอ่าโอเคเอาเอามองมองมอง
แปะยิ้มแปะยิ้ม
แต่ได้
แต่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 
เอ้า
พอเราไปกันดีกว่า
จบเพลงแล้วเหรอ
เออเพลงกูเหนื่อยแล้วกูเหนื่อยแล้ว
เมื่อกี้นี่เจอแปะยิ้มแต่ว่าแปะยิ้มเรากำลังถามความหมายเขาว่าไอ้ทำไมถึงไม่แปะยิ้ม
แต่เขาเขาพูดไม่ได้
เขาพูดไม่ได้แต่ว่าต้องหาคนที่มีความรู้
โอ้ทำไมหล่อมากเลยอ่ะตัวนี้หล่อมากเลยอ่ะมาจากไหนคะ
เทพครับ
โอ้โหดีใจนะคะ
ใช่ครับ
ที่นครสวรรค์ด้วยแหละ
คนที่อาจจะมีความรู้แปะยิ้มนี่เขามีไว้เพื่ออะไรในงานตรุษจีนนะ
ก็คือคล้ายๆว่าเขาจะต้องคู่กันกับสิงโตอะไร
คู่กับสิงโต
ที่ว่าร่มเย็นแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
อ๋อยิ้มแย้มแจ่มใสแปะยิ้มหมายความว่าสร้างความสุขสร้างแห่งรอยยิ้ม
ให้สดใสในวันตรุษจีนและนครสวรรค์เรามีสิงโตทั้งหมดมีอยู่ห้าตัวคือจะแบ่งเป็นชนชาติของคนจีนที่มีห้าภาษา
ครับ
มีแต้จิ๋ว
ไหหลำ
ไหหลำกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
แล้วก็มีผักบุ้ง
เอาไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีมีกวางตุ้งไง
สั่งอาหารตามสั่งได้อย่างนั้น
ใช่ไหม
มีปักกิ่ง
ปักกิ่ง
มีปักกิ่ง
เป็ดเหรอ
ฮกเกี้ยนฮกเกี้ยน
นั่นเออโอเค
อากาศร้อนนะเอกเราไปเข้าร่มกันหน่อยไหม
อ๋ออากาศร้อนอะดิ
อากาศร้อนอากาศร้อนเป็ดก่อรังมานั่งได้ปี ไปดีว่าร้องมากเลย
อากาศมันร้อง
อากาศร้องตีเกาะล่างมานั่งหลายปี
หลายปีชื่ออะไร
ชื่ออ้ำ
อ้ำ
โอ้อะคงนี้ชื่ออะไร
ชื่อน้ำตาลค่ะ
อ้ำน้ำตาล
เนย
เนย
น้ำตาลเนย
เอาเอาของหวานขึ้นก่อน
อ๋อถามอ้ำดีกว่าอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปด
อ๋อ
อ่าโอเคคุยได้แบบนี้คุยได้ถ้า
โอเค
ถ้าสิบเจ็ดคุยไม่ได้
สิบเจ็ดไม่เอา
ไม่เอาเสี่ยงตารางอยู่
อันนี้ได้อ่างเปาหรือยัง
ยัง
อ่า
ตรุษจีนก็ได้แค่อ่างเปา
ทำไมฮะ
เธอมีเราเราจะมีกันตลอดไป
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵。
อาโกมั่งโกมั่งที่บ้านรกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ารกมกเลยนะเป็นเพราะว่าว่าชอบลืม ขอว่าไอจีหน่อยได้ไหม
เนี่ยขอสามคนเลยไอจี
ขอบ้านเลขที่ด้วย
ไม่ไอจีก่อนมึงจะไปส่งไปรษณีย์เหรอ
I A M N O E Y underscore สองห้าสี่เก้า
อ่า
T underscore X S S X N X N
อ่า
T A R N A N C H A R
อ่า
เฮ้ยไปมาเออ
เฮ้ยฮานาลาเฮียไฮซาโกนาเมกาชวนเจ๊เจ้ามาเนาะคนไหนโอ้หอยนามาเกเจียโซโมเตโกเจ้ามีนามว่าจังได
เอ่อข้ามีนามว่าคงเก่า
คงเก่าที่อยู่เมือง
เมืองตาหลิว
เมืองตาหลิวต้อง
ตาหลิวตาตาม
อ่า
แล้วนายชื่ออะไร
ข้าชื่อจันเจ้าหมู
เจ้าจากเมืองอะไรเหรอ
มาจากเมืองฉวงเหน่
ชงนี่อ๋ออยู่ใกล้ๆเมืองตาหลิวเลย
กาเกโนและเจ้าจะไปที่ใด
เอาไปปากน้ำโพไปหาเป็ดปักกิ่งแดก
อ๋อไปปักกิ่งแดกกูก็จะหาเป๊ปซี่แดกเหมือนกัน
ร้องอากาศร้อง
อากาศร้องงั้นเราไปข้างหน้ากันดีกว่าไหม
ไปกันเลยเอาไปไปแล้ว
แต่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 บัดนี้ข้าเจอแม่นางเหมย
แม่นางเหมยเจ้ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ทำไมไม่กลับไปอยู่ที่ครัวเรือนของเราว่างแล้วทำไมไม่ขับแท็กซี่อะไรวะเนี่ย
บอกกี่ครั้งแล้วใช่ไหมถ้าจะมาเนี่ยแจ้งข้าก่อนข้าเป็นห่วง
อ่ะกูก็เป็นห่วงน้องเหมือนกัน
อันนี้กูก็เป็นห่วงสรุปของ
ของใคร
นะ
อ่า
เลือกใครเลือกใครเนี่ย
ไม่เลือก
ทำไมไม่เลือกแม่นางเหมยข้าไม่ดีตรงไหน
พี่ครับพี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขยันนะฮะโอ้ยอันนี้เพื่อนในกันเดี๋ยวเรา
พวกเดียวกันจริงด้วย
เดี๋ยวเราถามเขาก่อนว่าเดินพาเหรดเนี่ยเดินมาไกลไหม
ก็ไกลพอสมควรครับ
เอา
ไม่พี่ถาม
พี่ถามเขาพี่ถาม
เอ้าอันนี้ผมนึกว่า
อ่ะพี่พี่ถามอันนี้ไม่สัมภาษณ์เนาะ
อ่า
น้องครับเดินมาวันนี้ไกลไหม
อ่า
แต่ไม่ไกลจากหัวใจผมแต่ไม่ไกลจากหัวใจผม
โอ้โห
อันนี้หมูของเราใช่ไหมฮะครับผมอันนี้คือเผ่าของเราครับเผ่าแองกอร์พะบูขุนโตร้อยแปด
อ๋อคุณคุณชื่อที่เขาบอกเมื่อกี้ผ่านเผ่าอังกอร์
ครับแองกอร์พะบู
แองกอร์อันนี้ผมต้องทำอะไรบ้าง
เราต้องเลื้อยงูแล้วเราก็เดินขบวนให้กับมิตรรักแฟนผู้ชมประเพณีตรุษจีนหรือเรียกง่ายๆว่าไทยจีนนครสวรรค์
เดี๋ยวเราไปตามเขาแล้วกัน
ได้เลยโอเค
ไม่ไม่ยาก
ไม่ยาก
ไม่ยาก
เดี๋ยวให้น้องเล่นให้ดูดีกว่า
จะจำไว้นะจำไว้นะ
เขาเล่น
อ่า
เอ้า
ทำไงอ่ะ
ม้วนพี่
ม้วนนี่เหรอ
ม้วนเลยพี่อ่านั่นแหละประมาณนั้นพี่
อ่ะเพื่อนลองดู
เอามึงลองดูลองดู
อ่ะมึงเหนื่อยมึงเหนื่อยใช่ไหม
ไม่ได้
ไปเลยพี่
ได้อยู่ได้อยู่เออเออเอาเลยไปไหนมา
โอ้ไปดูหัวมังกรมา
อะไรนะ
หัวมังกร
มึงเอามาจากไหนเนี่ย
หัวสิงโต
หัวสิงโต
หัวสิงโตมึงไม่เห็นแล้วว่าเขาเชิดสิงโตแล้วเขาได้แตะเอียลองไปแห่เราอาจจะได้แตะเอียแล้วเว้ย
ปกติเขาได้ตังค์เท่าไหร่วะแตะเอีย
จริงเป็นละครั้งเขาใส่เป็นมึง
ใส่เป็นมึงโอ้โหงี้ก็รวยดิ
มึงกี่ไอ้เจ้ากี่บาทวะ
ไม่ถึงบาทเลยนะกี่บาทวะเนี่ย
กูจะบอกให้อยากได้เยอะๆจะต้องเป็นล้างทอง
เออ
ไปที่ล้างทองเขารวย
ล้างทองเขามีตังค์เยอะ
เขารวย
เผื่อให้ทองสักเส้งนี้
สักเส้ง
โอ้ยรวยเลยนะ
เดี๋ยวกูมาทุกปีเลย
กูจะมาตลอดเลยนะ
เดี๋ยวกล่องที่เราจะไปได้ได้เอียจะบอกว่ามันต้องเรียนรู้ก่อนไปสุ่มสี่สุ่มห้าเขาหาว่าเราแบบไม่เนียน
อ๋อเดี๋ยวไปเรียนกับศิษย์อาจารย์เลย
ไปศิษย์อาจารย์ของแท้เราเรียนเสร็จปุ๊บเขาแบบเนียง
อ่าโอเคไปเรียนรู้ก่อน
ไปเรียนรู้ก่อน
อ่าเอ้ยมันใส่ไงวะ
โอ้ยตัวใหญ่ใหญ่
ไอ้ไอ้กล้องเดี๋ยวอันนี้คือเอาร้านทอง
ล้างนี่ล้างนี่แหละล้างนี่แหละล้างแรกเลย
แต่เขาจะให้เหรอ
ทำไมลึกกูก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
เข้าไปเลยเหรอ
กำลังฝึกวิชามาแล้วไอ้เหี้ยเรากลัวเหี้ยอะไรล่ะ
เราไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยนะ
เข้าไปเลย
มึงดูสภาพสิงโตอ๋อนี่อันนี้ลูกสิงโต
ลูกสิงโต
เออเขาอาจจะแบบอุ้ยลูกสิงโตแม่งหลุดมาจากคอกแม่หรือเปล่า
เล่นได้ลูก
อะไรลูก
ลูกหลงทาง
ลูกหลงทาง
ตุ้ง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 
ตุ้ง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 
เนียนเลยเนียนเลยตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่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 
เอาไงต่อเอาไงต่อ
โชว์โชว์เขาหน่อยโชว์
โชว์โชว์โชว์
เดิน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 
ตุ้งแช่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 
ตุ้งแช่ตุ้งแช่
มีมีกุ้งแช่น้ำปลาไหมฮะกุ้งแช่
ตุ้งแช่
ตุ้งแช่ตุ้งแช่มีกุ้งแช่น้ำปลา
มีซองแดง
มีซองแดงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มีซองแดงมีซองแดง
กระโดดดึงสูงกระโดดสูงกระโดดสูง
ได้เลย
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้ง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 อุ้ยกูได้เลยได้ได้ซองแดงจริงเหรออุ้ยอุ้ยโอ้โหขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับตุ้งแช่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 เอ่อขอโทษครับมังกรนี่มามาเรียงครับ
นี่นะเรานั่งคอยอยู่
มังอากงอันนี้อากงอากงเขาบอกว่ามังกรอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าอากงต้องรอก่อนนะอาม่าอาม่ามาตรงนี้เดี๋ยวรอมังกรก่อนเดี๋ยวไม่มีโชว์กลางคืนไหมฮะ
วันน้ำน่าจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้อะไร
พรุ่งนี้ถ้าอากงอยากไปดูครับห้องน้ำวังเนี้ยอากงก็พาอาม่าไปนะไปกันเพราะว่าเดี๋ยวมังกรเนี่ยเดินไปเดินเข้าไปกระบงลกเยอะแยะมากมายลกชงอังดาอะไรเดี๋ยวไปกับเออไปดูมังกรกันเนอะเดี๋ยวผมพาอากงอามาผมอากงไปแล้วเดินตามมาเดินตามมาอากงเดินตามมา
ไอ้
มันถึงเวลาแล้ว
มันต้องถึงเวลาที่ต้องเรียกอากงแล้วล่ะว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่วะช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่ไง
อากงอยากได้อะไรเขาฝังว่าอะไรอ่ะ
เขาฝังว่าอยากได้แลมโบกินี่
ลัมโบโบแลมโบกินี่อากงบางครั้งเขาก็อยากได้อยากได้ดุอยากได้ดีมีแค่ไหนครับเอาแค่นั้น
ว่าคือว่าอยากจะให้อากงอยากจะให้แลมโบอยากจะให้แม็กลาเรง
แม็กลาเรง
กระดาษยังไม่มีจะเผาเลยแล้วอ้วนจะทำยังไง
มันไม่มีธุรกิจไม่ดี
งั้นเอางี้ไหม
อ่า
อากงเผาไปก่อน
อากงอ่ะกูเผาให้
แล้วลองลองขออากงไหม
อากงอ่า
อากงนะถ้าอากงฟังอยู่
อ่า
ขอเลขเด็กๆทั้งเลขเด็กๆทั้งงวด
อ่ะอ่ะ
อากง
ได้ยินไหม
ถ้าอากงฟังอยู่นะ
อ่าฮะ
อากงต้องให้เลขอัวนะ
สีส้มๆเลย
ให้เลขอัว อากงนะขอให้ถูกหวยงวดนี้สิบหกถ้าอากงให้หวยนี่เดี๋ยวว่าจะเผาแลมโบแม็กลาเลงแล้วก็โรงแรมหรูเลย
อ่ะละ โรงแรมเหนือรางวัลที่หนึ่ง
อ่าอย่างเงี้ยอากงเอาไปใช้วงสว่างได้นะ
เอาวงสว่างได้เลย
อากงประทังพองให้อ้วนหน่อย
มาทำพองมา
อากงอากงเดี๋ยวอากงลองลองถูนะ
เอาเอา เอาเอาหวย
อากงลองถูนะ
อากงอากงอาจจะให้หวยเรา
อาจจะหัวเลขนี้นะอากงนะ
เหล็กดีเหล็กดี
สามตัวตรงนะ
ถังโตตรง
อ่าอากงอากงขอแป้งหน่อย
อากงขอพองจากอากงอากงใจดี
อ่า อ่าอากงอ้วน
อากงใจดี
อากงใจดีชอบให้หวย
เออ เออแล้วก็คุยกับอากงบ่อย
อ่ะคุยคุยมาอย่าคุย
คุยคุยคุยหรือคุยกับอากงบ่อย
เลยด่าอ้วนไหมเนี่ย
ไม่หรือคุยก็หมายว่าคุยอ่ะคุยคุย
คุยบอกบอกบอกคุย
บอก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 คุย
อะไรล่ะอากง
อากงมองอยู่อย่าอยากตีกังเดี๋ยวอากงไม่ให้หวยนะ
ไม่ใช่อากงนะห
อ่า
รือลงซักหน้าแล้วอ่ะมีแปดแปด
นี่มี แปด
แปด
ชักเลย
หมายถึงเลขเหรอ
เนี่ยมึงอะแปลกมากเลยเนี่ย
มาเล่นอะไรกันตรงนี้เอาแปดตัวเดียวอ่ะมีมีอีกสักเลขไหมอากง
เอาแปลกเดียว อากงโอเคต้อง
อ่ะอากงอากง
ไอ้ไหนไหนไหน
เลขเลขสองเลขสองเนี่ยเลขสอง
แปดสอง
แปดสอง
อากง
อากงวันนี้ขอรางวัลที่หนึ่งนะ
รางวัลที่หนึ่งสองตัวก่อนได้แล้วสองตัวขอบคุณครับอากงขอบคุณมากอากง
ขอบคุณอากง สวัสดีครับ
อ่า
ชื่ออะไรครับ
ออยค่ะ
มางานตรุษจีนเนี่ยเราชอบอะไรในงานตรุษจีน
ชอบขบวน
เออ
ชอบขบวนแห่ชอบมังกรไหม
ชอบ
ชอบการไหว้เจ้าไหม
อ๋อเพิ่งมาปีแรก
แล้วชอบพี่หรือเปล่า
เออบอกชอบไปเลย
เดี๋ยว
อ่า
อ่ะไม่เป็นไรแล้วก็อาจจะล้อเล่งล้อเล่งเมื่อวานวันอะไรนะวันจ่ายแต่วันเนี้ยวันไหว้แล้วเมื่อไหร่จะเป็นวันของเรา เมื่อไหร่จะเป็นวันของเราเนาะ ไม่รู้อาเตียช่วยด้วยอาเตียอาเตียขอให้ความรักลูกสมหวังนะขอให้ความรักลูกสมหวัง ไอจีหน่อย
I am เอริยาค่ะ I
ไอ
A M ค่ะ แล้วก็ A R I Y A สองแปด
อ่ะล้อเล่งนะรายการละเมอนะครับอ่ะบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
โอเคครับผม คุณยายมังกรมาแล้วมังกรมาแล้วนะเป็นไง
ดูแล้วจ้า แล้วนี่ตัวอะไรแล้วเนี่ยเนี่ยตัวอะไร
เป็นงิ้ว
เป็นงิ้ว
ป้าเคยดูงิ้วไหม
เคย
เนี่ยที่ทำไงนาย
อ๋อ
อ๋อไม่ต้องมาอธิบาย
นาย
อ๋
แล้วรู้
อ๋อ
อ
เงี้ยวเงี้ยว
ชี
ไง
มึง
ไอหลังมังกรเนี่ยเขามีบั้งไฟด้วย
เขาโชว์บั้งไฟ
โชว์บั้งไฟเขาจะจุดบั้งไฟ
ใช่
ฉันเกิดนครสวรรค์
อ่า
ฉันอยู่ที่นี่มาเก้าสิบกว่าปีแล้วฉันทราบดี
มีไหม
ฉันเคยเล่น
ป้าอายุเก้าสิบแล้วเหรอ
เก้าสิบหกปีแล้วรู้แล้วค่ะ
ยังดู
มาอธิบายหรอก
ยังดูเป็นสาวๆอยู่แต่เขามีบั้งไฟนะมีอะไร
มีอะไรก็รู้ทั้งนั้นแหละอย่ามาพูดใหญ่ๆเลยว่าไปทางทางไปทางทางออกไปไกลๆกันไป
ขออวยพรให้ข้าหน่อยเพราะข้าจะต้อง
ไปออกไปไกลๆอย่ามามาอวยพรอวยพรเดี๋ยวโดนผลักนะจะบอกให้
ขอคำอวยพรจากท่านด้วยข้ามาจากแดนไกล
แดนไหนก็ช่างเรื่องของพวกมึงนะ
ขอผ่องไหนไหม โอ้ไป
โดนเก้าอี้ฟาดอย่ามาทะลึ่งกับกูนะอย่ามาทะลึ่งกับกูนะ
อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้ออย่ามาทะลึ่งกับกู
โอเคครับทุกคนครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับเอ่อชื่ออะไรครับ
โยค่ะ
ชื่อโย
ฮอนค่ะ
นอโยกับฮองนี่มาเที่ยวตรุษจีนกันทุกปีเลยไหมฮะ
มาวันแรก
ปีปีแรกทุกคนจริงได้ไหมแบบจริงๆพูดแบบว่าพุกไม่ชักอะไรแบบเนี้ย
在那书房情，你对我呢喃的情话。
แปลว่าอะไรฮะ
ว่าไอ้นี่
หนีไป
อ๋อหนีไปอย่ากลับมาไปเลยไกลๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดังจกจริงน่ะถึงว่าเสียงประทัดจะดังแต่ก็ไม่ดังเท่ากับหัวใจของผมที่บักรักของอยู่อะครับ
เออมันดังว่าไงนะ
ว่าไอ้นี่ว่าไอ้นี่ว่าไอ้นี่
是哪种口味？还是我的宝贝？
ว่าไหนได้ไหมฮะ
ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ไม่ค่อยเล่นเล่นอะไรฮะเล่น
เล่นเฟซ
เล่นเฟซบุ๊กเอาเฟซเฟซบุ๊กก็ได้ผมบอกเลยว่าสองคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
ทำไมครับ
ผมว่าต้องมีระดับพิตตี้
อ่า
ใช่ไหมฮะเป็นพิตตี้ใช่ไหมฮะ
เป็นคนไทย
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 ไม่ใช่เลยเราไปติดตามมาเองนะ มังกรมาแล้วนะ
มังกรมาแล้ว
ใช่ ยายตัวมาเลอร์เลยมังกร อ่ะสู้ได้เอาเลยสู้เขา
ข้าน้อย ขออนุญาตกลับกรุงเทพก่อนนะ
ไปไหนก็ไปไปไป ไม่ต้องมาถ่ายกูไปไกลๆเลย
ไปไกลไปไกลเลย
ด่าไหมเนี่ย
ด่าด่ามาหน่อย
ชอบ
เอาสักคำหนึ่ง